เป็นหน้าม้าหรือเปล่าพี่หน่อยจ้างมาอะไรอย่างนี้ วันนี้มารับรถจริงแล้วลูกค้าเราต้องบอกว่า ที่บอกว่าการละครวันนั้น วันนี้รับรถจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าการเคสนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่พี่หน่อยทำคลิปย้อนหลังมา ตั้งแต่ลูกค้ามาดูรถจนพี่หน่อยโทรแจ้งเรื่องผลอนุมัตินะคะ วันนี้มาดูซิว่ามันใช่การละครไหมหรือลูกค้ามารับรถจริง ๆนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องเน่งด้วยนะคะแล้วก็แฟนด้วยมาหาพี่หน่อยมาจากไหน
มหาสารคามครับ
มหาสารคามนั่งรถมาเน่งเจอพี่หน่อยจากที่ไหน
TikTok ครับผม
TikTok
เป็น FC อยู่ใน
แล้วดู
TikTok นานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งตัดสินใจที่จะทักเข้ามา
เพิ่งตัดสินใจ มาหาพี่หน่อยวันนั้นก็มาคุยเรื่องไฟแนนซ์กันมาทำเรื่องอย่างเดียว ยังไม่ได้รับรถกลับ ก็มีคอมเมนต์มาว่าแสดงละครหรือเปล่ามีน้ำหูน้ำตาใช่ปะ
ครับผม
วันนี้มารับรถจริงแล้วลูกค้าเราต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่หน่อยเนี่ยบอกเลยออกรถยาก เพราะน้องมีประวัติมาส่งมอเตอร์ไซค์มีล่าช้าสะดุดนิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้วก็มาซื้อกับพี่หน่อยเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ต้องบอกว่าเคสนี้หลายคนมองว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยที่มีประวัติมาไม่สวยเนี่ยสามารถกู้ได้จริงหรือเปล่าวันนี้ลูกค้ายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มารับรถจริงๆที่สำคัญต้องบอกว่ากู้คนเดียว ไม่ได้เอาแฟนมาค้ำนะเคสนี้กู้คนเดียวล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นซื้อรถหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าสิ่งแรกดูเครดิตตัวเองก่อน ดูเงินดาวน์ตัวเองก่อน ดูกำลังตัวเองก่อน เอาที่เราไหว เราก็เริ่มต้นจากกำลังน้อยๆก่อน เอาที่แบบว่าผ่อนไหวผ่อนสบายวันนั้นหนูบอกพี่ว่าอยากมีรถไปทำไม
ขับรถกลับไปหาลูก
กลับไปหาลูกถูกไหมคะแล้ววันเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเราอยู่ไกลจากลูก
เรามาสร้างตัวเรามาสร้างด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องยืมใคร เน้นอะไรเนี่ยบอยฟังดิ
เน้นส่งหมดไม่เน้นส่งคืนจ้า
นี่อยากฝากอะไร ถึงคนที่ดูอยู่ แล้วเขาก็กำลังลังเลว่าเฮ้ยมาซื้อกับพี่หน่อยได้รถจริงหรือเปล่า จัดฉากหรือเปล่า เป็นหน้าม้าหรือเปล่าเน่งลองฝากหน่อยเอาจริง
ให้ลองเปิดใจนะครับผมว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินก่อน ให้เราลองเปิดใจแล้วก็โทรมาปรึกษาพี่ก่อนนะครับ เขามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ผมเชื่อมือเลยครับ เก่งจริง ๆ ครับ
ส่วนใครที่มีปัญหานะคะ อยากจะออกรถลองปรึกษาพี่หน่อยก่อนเน่งเองก็มีปัญหามา ไม่ใช่ว่ามาแบบเคสสวยๆใสๆเคสไหนทำได้ พี่หน่อยบอกเลยว่าทำได้ แต่ว่าเคสไหนทำไม่ได้ พี่หน่อยก็จะแจ้งตรงๆว่าทำไม่ได้เหมือนวันนั้นที่พี่หน่อยลงคลิปแล้วมีลูกค้ามาบอกว่า ถ้าเจ๊หน่อยบอกว่ารับเรื่องเตรียมรับรถได้เลย แล้วสุดท้ายวันนี้ก็มารับรถจริงๆสำหรับนี้ก็ต้องขอบคุณตัวน้องเหน่งแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ